เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานว่าปริมาณเงินมากกว่า 30 พันล้านดอลลาร์ได้ไหลออกจากตลาด crypto ในช่วง 24 ชั่วโมงเนื่องจากการควบรวมของ Ethereum ล้มเหลวในการจุดประกายการชุมนุม ตลาดคริปโตเคอเรนซียังคงตอบสนองต่อเหตุการณ์การควบรวม Ethereum ในอดีตที่เปลี่ยนสถานะบล็อกเชนเป็นสถานะ Proof of Stake แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะถูกขนานนามว่าเป็นตลาดกระทิง แต่ 24 ชั่วโมงต่อมาตลาด crypto ก็ได้บันทึกการไหลออกของเงินทุน ซึ่งมีมากกว่าปัจจัยอื่นๆ เช่น อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น อันที่จริงแล้วณวันที่ 16 กันยายน มูลค่าตลาด crypto ทั่วโลกอยู่ที่ 958.83 พันล้านดอลลาร์ ลดลงมาประมาณ 3.2% หรือ 32.24 พันล้านดอลลาร์ จาก 991.07 พันล้านดอลลาร์ที่บันทึกไว้เมื่อวันที่ 15 กันยายน ก่อนการควบรวมกิจการส่วนหนึ่งของตลาด crypto คาดการณ์ว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้ราคาของ Ethereum พุ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการคาดการณ์ใดๆเพิ่มเติมที่จะเป็นจริงในช่วง 24 ชั่วโมงต่อมา โดยการซื้อขาย ETH อยู่ที่ 1,400 ดอลลาร์ ลดลงมาเกือบ 10% ในช่วงเวลาดังกล่าว และในปัจจุบันราคาของเหรียญบิตคอยน์นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 19,804 US ดอลลาร์ ตอนนี้ตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง เรามาดูในฝั่งของเหรียญ Ethereum หรือ ETH ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ 1,465.05 US ดอลลาร์ ตอนนี้ CDC Action Zone ของเรากำลังเข้าสู่โซนสีแดงเช่นเดียวกัน เรามาดูในฝั่งของราคาเหรียญ Ethereum Classic หรือ ETC ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ 33.94 US ดอลลาร์ CDC Action Zone เข้าสู่โซนสีเหลือง ดูเหมือนว่า The Merge อาจจะไม่ได้ผลอะไรมากนักกับ Ethereum Classic และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ